เป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ปีนขี่โพนกับหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุ่มพิษหนูอยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้มาเป็นไม้ภู
สวัสดีนักฟาร์มยาถาวรทุกท่านด้วยนะผม ตอนนี้นะเราก็อยู่กันในเกม Black Desert Online เจ้าเก่าเจ้าจำของเรานั่นเอง ก็คลิปนี้นะหลังจากที่ผมได้ทำการใช้เวลาในการฟาร์มหาสมบัติชิ้นนี้มาเป็นเวลาอย่างยาวนานก็ร่วมๆหนึ่งปีได้เลย หลังจากที่ผมได้ชิ้นแรกไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว หรือเปล่าวะจำไม่ได้ว่าได้ตอนไหนลืมไปแล้วแต่เป็นว่าตอนนี้ผมนั้นก็ได้ทำการฟาร์มมันจนครบหนึ่งร้อยชิ้นแล้วนั่นก็คือฟันมังกรนั่นเองหรือคือเศษยาถาวรของเซเลคานั่นเองนะเจ๊ผมเพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนฟันมังกรหนึ่งร้อยหนึ่งชิ้นอันนี้จริงๆมันใช้ร้อยชิ้นแหละแต่พอดีมีเศษ
Nice.
ให้กลายเป็นยาถาวรขวดกลางกันดีกว่านะผมโดยเราจะเอาฟันมังกรหนึ่งร้อยหนึ่งชิ้นนี้ไปทำการอัปเกรดให้กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำยาเซเลคานกันแล้วเราก็จะมาทำการเพิ่มผสมกับน้ำยาถาวรขวดเล็กของเราให้กลายเป็นขวดกลางกันดีกว่านะฮะส่วนใครสงสัยนะว่ายาถาวรคืออะไรอ่ะต้องพูดทุกครั้งเลยยาถาวรคือเจ้าสิ่งนี้ซึ่งยาถาวรนั้นคุณสมบัติมันก็คือนี่เลยถ้าเราเอามาใส่ช่องเราจะสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆตามชื่อมาเลยมันคำว่าถาวรใช่ไหมมันจะไม่มีวันหมดเพราะงั้นเนี่ยทุกตัวละครในเกมเนี่ยควรทำไม่ใช่ทุกตัวละครสิทุกคนในเกมเนี่ยควรทำสิ่งนี้เลยนะฮะมันมีประโยชน์มากๆแต่ถ้าใครจะไม่ทำก็ได้นะสำหรับคนบางคนมันแบบมันก็ไม่ใช่ว่าใครๆเขาจะมีเวลามานั่งฟาร์มหาเศษหนึ่งร้อยชิ้นหรือไปสุ่มดวงหาอันใหญ่นะเราสามารถไปทำ quest รายสัปดาห์ได้นะเป็นอาทิตย์ละห้าอันก็ถ้าใครไม่รู้วิธีทำนะ quest รายสัปดาห์เนี่ยรับที่ไหนทำยังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ได้นะเดี๋ยวค่อยแปะไปตัว i ตรงมุมซ้ายกันนะซ้ายหรือขวาวะเอออะไรทั้งมุมมึงอ่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้ก็ไปทำมาได้เหมือนกันซึ่งผมก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันเอาจริงกับไอ้ร้อยหนึ่งชิ้นเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มจริงๆจังๆหรอกส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทำเป็น quest สัปดาห์เพราะว่าเราขี้เกียจฟาร์มผมมีคติแค่ว่าถ้าจะเอาเวลาฟาร์มยาถาวรเนี่ยกูไปฟาร์มตังดีกว่าส่วนยาถาวรเนี่ยก็ทำ quest รายสัปดาห์เอาเดี๋ยวมันก็ครบไปไงยี่สิบอาทิตย์อ่ะเอออาทิตย์ละห้าอันซึ่งอันนี้ก็จริงๆผมฟาร์มไปก่อนนั้นได้ประมาณห้าสิบชิ้นมั้งจำไม่ได้ละแล้วก็ที่เหลือมันเป็นทำ quest รายสัปดาห์อย่างเดียวเลยจนครบร้อยซึ่งมันก็เลยนานไงจริงๆแค่ผมจะฟาร์มจริงๆเนี่ยอาทิตย์เดียวครบแล้วยาถาวรอ่ะฟาร์มวันละสี่ห้าชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งก็ครบแล้วแต่ก็นั่นแหละเรามันเรามันสายขี้เกียจอ่ะเพราะงั้นเราก็ใช้สูตรรายสัปดาห์แล้วกันแล้วก็เอาเวลาสี่ห้าชั่วโมงที่ฟาร์มยาถาวรเนี่ยไปฟาร์มเงินดีกว่าเอามาปั้นตัวละครจะได้โหด ประมาณนี้ โอเคขั้นแรกนะเมื่อเรามีฟันมังกรหรือเศษยาถาวรอะไรก็ได้สักอันหนึ่งอ่ะเมื่อครบร้อยแล้วให้เราไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าเมรินโดราตรงนี้อ่ะติ๊กไปเลยไปหาเมรินโดราเลยครับผมไปไปไปเอาล่ะเมื่อเรามาถึงเมรินโดราแล้วเราก็ทำการโอเคเปิดเพจทุกอย่างแล้วใช่ไหมกดไปที่พูดคุยไปที่สนทนาเราก็จะเจอคำว่าเสียงร้องของมังกรกดไปเขาจะบอกว่าอะไรเดี๋ยวช่างมันเถอะเราจะเอายาถาวรมาแลกนี่เขาจะบอกเลยว่าสามารถสร้างน้ำยาของเซเลคานได้ด้วยการนำเขี้ยวมังกรร้อยอันและเสียงร้องของมังกรหนึ่งอันมาแปรธาตุอย่างง่ายเมื่อเราได้เสียงร้องของมังกรแล้วเราก็กด L เลยแล้วก็มาแปรธาตุอย่างง่ายแล้วกดไปที่เสียงร้องของมังกรแล้วก็ฟันมังกรกดเริ่มแปรธาตุ นี่ทีนี้เราก็จะได้น้ำยาเซเรคานแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปนะสำหรับการทำยาถาวรขั้นกลางนะอันนี้ผมต้องพูดเตือนสำหรับหลายๆคนก่อนนะว่าเวลามาทำเนี่ยจะมีหลายคนมากเลยที่มาพูดกับผมว่าเฮ้ยพี่ผมแลกผิดว่ะผมเอาไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็กดสนทนาอีกรอบนึงอะตรงนี้ซึ่งถ้าเรากดตรงเนี้ยเราจะได้เป็นยาถาวรขวดเล็กอีกอันหนึ่งนะซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของเราเราไม่ได้อยากได้ยาถาวรอีกอันหนึ่งโดยเดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูก่อนนะว่ามันจะได้เป็นยาถาวรขวดเล็กจริงๆนะอย่างนี้อ่ะแลกให้ดู นี่เมื่อเราแลกน้ำแร่มาเนี่ยมันจะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมวิธีการทำคือเราเอาน้ำแร่ที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยมาเนี่ยมายืนข้างๆกับน้ำยาเซราคาเนี่ยเมื่อเรารวมปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำยาถาวรขวดเล็กเหมือนกันนะเดี๋ยวผมทำให้ดูซึ่งถ้าใครทำพลาดขึ้นมาเนี่ยวิธีแก้ง่ายกด L ไปไปที่แปรธาตุอย่างง่ายเหมือนเดิมจับใส่น้ำยาถาวรลงไปแล้วกดแปรธาตุมันจะสามารถคืนสภาพเป็นอันเดิมได้อันนี้อย่างนี้คือวิธีการแก้ในกรณีที่คุณทำผิดนะเห็นไหมเราจะได้น้ำยาเซราคานมาเรามาเริ่มทำในหัวข้อเราต่อดีกว่าวิธีการทำยาถาวรขวดกลางนะโดยเมื่อเราได้ยาถาวรเนี่ยเป็นน้ำยาเซเรคานแล้วก็เรามียาถาวรขวดเล็กแล้วใช่ไหมเราก็ให้มาคุยกับเมรินโดล่าเหมือนเดิมแล้วกดไปที่แลกเปลี่ยนเรามาเจอตรงนี้เลยถ้าเมื่อเราทำการกดแลกเปลี่ยนน้ำทิพย์วิญญาณเป็นด้วยพรใช่ไหมถ้าเราทำการเอาน้ำทิพย์อันนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำทิพย์แม่งพูดเป็นน้ำเปล่าเลยฮะ คริสตัลปะเนี่ยให้เราทำการเอายาถาวรขวดเล็กที่เราทำการแลกมาแล้วนะไปไว้ในข้างหน้าน้ำยาเซเรคานมันก็จะมีข้อความให้ขึ้นบวกให้เราแล้วเราก็ทำการกดบวกปึ้งทีนี้เราก็จะกลายเป็นน้ำทิพย์
วิญญาณที่เต็มไปด้วยพร
ทีนี้นะฮะเราก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับยาถาวรขวดกลางนะนี่คุณสมบัติมันฟื้นฟู เอช พี บวกสองร้อยจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ่ะเสร็จแล้วสถานีต่อไปของผมนะก็คือยาถาวรขวดใหญ่โดยจุดที่เราขาดอยู่ก็คือที่เลยโรนัลลอสนี่กระดิ่งรอนรอเราอยู่แต่ตามสูตรนะผมก็คงไม่ได้ฟาร์มสมบุกสมบันแล้วเนาะก็คงทำแค่ quest สัปดาห์แหละเพราะว่าเราขี้เกียจก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับยาถาวรขวดกลางของเรานะผมก็ถ้าใครยังไม่ทำผมก็แนะนำนะว่าให้ไปลองฟาร์มฟาร์มหาแซมแซมดูแล้วกันแนะนำว่าถ้ามีเวลาว่างก็ไปฟาร์มสักหน่อยนึงมันก็เป็นของที่น่าทำน่าใช้อยู่แหละมันมีประโยชน์แต่ถ้าใครยังไม่มี fairy ปั๊มยาก็อย่าไปทำเลยเพราะว่าเกียจมานั่งปั๊มมือ ต้องมีพวกนางฟ้าช่วยปั๊มก่อนนะถึงจะเหมาะกับการทำอ่ะแต่นางฟ้าในปั๊มยามันก็ไม่ได้หายากก็เดี๋ยวนี้หาง่ายๆใครก็มีกันหมดอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ตามสูตรนะฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าเมื่อชาติต้องการเกียร์ see you บ๊ายบาย.